สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะมาแบ่งปันสูตรซอสทาโกยากินะคะสูตรนี้สามารถทำขายได้จริงค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Baantiwa สูตรซอสทาโกยากิที่ Baantiwa จะแบ่งปันจะมีทั้งหมด2สูตรด้วยกันนะคะในคลิปนี้จะเป็นสูตรที่1ค่ะทั้ง2สูตรสามารถทำขายได้จริงต้นทุนไม่สูงมากนะคะ วันนี้จะทำให้ดูเป็นสูตรเล็กๆถ้าเพื่อนๆต้องการจะทำขายหรือว่าต้องการจะทำปริมาณมากๆสามารถที่จะเพิ่มปริมาณตามสัดส่วนได้เลยค่ะ เราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากเติมน้ำเปล่าจำนวน 50 มิลลิลิตรลงไปในชามผสมนะคะจากนั้นเราก็เติมความหวานด้วยน้ำตาลค่ะจำนวน 35 กรัมนะคะใส่ลงไปรวมกันเลยค่ะจากนั้นเติมโชยุจำนวน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชูจำนวนครึ่งช้อนโต๊ะใส่ทุกอย่างรวมกันนะคะจากนั้นคนผสมรวมกันให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ พักส่วนผสมตรงนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาทำน้ำแป้งข้าวโพดกันค่ะโดยการนำน้ำจำนวน 20 มิลลิลิตรนะคะใส่แป้งข้าวโพดจำนวน 2 ช้อนชาค่ะแล้วก็คนผสมรวมกันนะคะให้แป้งละลายเข้ากันดีกับน้ำค่ะเราจะนำส่วนผสมของน้ำแป้งข้าวโพดนะคะใส่ลงไปในส่วนผสมของซอสในขั้นตอนสุดท้ายค่ะจะได้มีความข้นมากขึ้นนะคะหรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการนำส่วนผสมทั้งหมดรวมกันแล้วก็ไปกวนครั้งเดียวได้เลยค่ะแบบไหนก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกค่ะ พักส่วนผสมของน้ำแป้งข้าวโพดไว้ก่อนนะคะจากนั้นนำส่วนผสมของน้ำซอสขึ้นตั้งไฟอ่อนๆค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายเข้ากันดีกับน้ำซอสค่ะ พอน้ำเดือดนะคะเราจะนำน้ำแป้งข้าวโพดมากวนรวมผสมรวมกันค่ะ วิธีการใส่นะคะเราจะคนน้ำแป้งข้าวโพดให้ละลายเข้ากันอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะจากนั้นก็ค่อยๆเติมนะคะแล้วก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าส่วนผสมของซอสจะมีความเหนียวข้นขึ้นนะคะ พอส่วนผสมมีความเหนียวข้นขึ้นจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะจากนั้นก็พักส่วนผสมให้คลายร้อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีความเหนียวข้นมากขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซอสทาโกยากิสูตรที่1ค่ะจากนั้นเราไปดูส่วนผสมของแป้งทาโกยากิกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากนำแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน 150 กรัมใส่ลงไปในชามผสม จากนั้นใส่แป้งข้าวโพดค่ะจำนวน 50 กรัม เพิ่มความกลมกล่อมด้วยผงปรุงรสนะคะจะเป็นผงปรุงรสหมูหรือผงปรุงรสไก่ก็ได้ค่ะวันนี้ใช้ผงปรุงรสไก่นะคะจำนวน 1 ช้อนชา ใส่ผสมรวมกันนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าจำนวน 500 มิลลิลิตรค่ะ จะเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้น้ำเย็นก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกกันเลยค่ะ วิธีการเติมน้ำนะคะ เราจะค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆคนส่วนผสมของแป้งให้ละลายเข้ากันกับน้ำก่อนนะครึ่งหนึ่งนะคะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมไข่ไก่จำนวน1ฟองค่ะ จะเป็นไข่ไก่เบอร์ไหนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมี จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะนำส่วนผสมของแป้งไปกรองให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ แป้งทาโกยากิสูตรนี้เป็นสูตรเล็กๆนะคะ เมื่อนำไปทอดในกระทะหลุมขนาด 4 เซนติเมตรก็จะทอดได้ประมาณ 25 ลูกค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะทำมากนะคะ ก็เพิ่มปริมาณตามสัดส่วนได้เลยค่ะ เมื่อเรากรองส่วนผสมของแป้งให้มีเนื้อเนียนละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมของไส้ขนมกันเลยค่ะ ไส้ทาโกยากิส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของผักนะคะ เราจะใช้กะหล่ำปลีนะคะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ และส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนที่เราจะทำเป็นไส้นะคะ วันนี้จะทำไส้ปูอัดค่ะ เราสามารถนำไส้อะไรก็ได้นะคะ มาเป็นไส้ขนมทาโกยากิค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก แฮม กุ้ง หรือว่าหมึกนะคะ ตามแต่ต้นทุนแล้วก็ความต้องการของเพื่อนๆเลยค่ะ วันนี้จะทำไส้ปูอัดกันค่ะ เมื่อเราหั่นปูอัดเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำกระทะหลุมมาตั้งไฟร้อนปานกลางค่ะ จากนั้นทาน้ำมันพืชให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นก็หยอดแป้งลงไปให้เต็มหลุมค่ะ ก่อนหยอดแป้งทุกครั้งเราจะคนแป้งให้เข้ากันก่อนทุกครั้งก่อนนะคะ เมื่อหยอดแป้งเต็มหลุมทุกหลุมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักค่ะโดยการใส่ทีละหลุมนะคะ หรือว่าเราจะโรยให้ทั่วก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เมื่อใส่ผักเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ไส้ที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็กลิ้งลูกทาโกยากิให้เป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็ทอดให้เหลืองจนสุกทั่วเลยค่ะ วิธีการทอดลูกทาโกยากิเป็นลูกกลมๆนะคะ ก็จะมีหลายวิธีค่ะ Baantiwaเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ แล้วก็เลือกใช้วิธีที่ถนัดได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากลิ้งแป้งทาโกยากิเป็นลูกกลมๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปเพื่อที่จะทอดให้ทาโกยากิมีความกรอบนะคะ เราจะทอดจนเหลืองจนทั่วเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปพักไว้นะคะ จากนั้นก็จัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวิธีการทอดทาโกยากิ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราจะนำทาโกยากิที่ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดใส่จานถ้าเพื่อนๆทำขายก็จัดใส่กล่องได้เลยนะคะ จากนั้นนำซอสที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ใส่ขวดสำหรับบีบหรือว่าเพื่อนๆจะใส่ถุงบีบแบบนี้ก็ได้ค่ะ บีบซอสทาโกยากิโรยให้ทั่วหน้าขนมเลยค่ะ ใส่มากน้อยตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ใส่มากอร่อยมากกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำซอสมายองเนสนะคะ มาบีบให้ทั่วเช่นกันค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นมายองเนสสำเร็จรูปนะคะ ต้นทุนไม่สูงมาก เพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะโรยหน้าด้วยสาหร่ายอบแห้งค่ะ จะเป็นสาหร่ายเส้นหรือสาหร่ายแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ เมื่อโรยสาหร่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะโรยปลาโอแห้งค่ะ ในส่วนของปลาโอแห้งถ้าเพื่อนๆทำขายจะโรยหรือไม่โรยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับต้นทุนแล้วก็ราคาขายของเพื่อนๆด้วยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำทานนะคะ ถ้าโรยปลาโอแห้งจะมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทาโกยากิพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยทำได้ง่ายๆ แล้วก็ทำขายได้จริงค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Baantiwa และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ